รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไข่มุก พรรณราย พิธีกรดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะพบกับพี่ไข่มุกพนารายณ์รายการบันเทิง5วาไรตี้แล้ววันนี้นะคะพี่มุกก็จะพาไปกินไปเที่ยวเรื่องเดียวกันพาไปที่ประเทศญี่ปุ่นที่คาวากุจิโกะไปพบกับพี่เอย่ากันเลยค่ะ
ไปกินไปเที่ยวเรื่องเดียวกัน สไตล์บันเทิง5วาไรตี้
おはようございます。今日は河口湖に行って富士山を見に行きます。วันนี้นะคะพี่เอย่าก็พามาเที่ยวคาวากุจิโกะกันนะคะ สดใสมากเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันนะคะ เรือวันนี้นะคะเขาเรียกว่า Pleasure Boat ค่ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะวันนี้ และเดี๋ยวเราไปดูวิวสวยๆกันค่ะ
อันนี้ก็คือราคานะคะที่ว่าสำหรับ มาซื้อตั๋วนะคะขึ้นเรือนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยดูแลนะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะอันนี้คือเป็นผังนะคะการเดินเรือนะคะ
เรือมาแล้วนะคะ เดี๋ยวย่านะคะจะพาขึ้นเรือ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนดาดฟ้ากันค่ะ แล้วไปชมคาวากุจิโกะ Lake นะคะ และถ้าโชคดีเราจะเห็นเมาท์ฟูจิด้วยค่ะ หลังจากเที่ยวทะเลสาบคาวากุจิโกะแล้วนะคะ ท้องเริ่มหิว วันนี้เอย่านะคะ ก็พามาแนะนำร้านนี้นะคะ นั่งชมวิวดูทะเลสาบไปด้วยนะคะ ชื่อว่าร้านเนี่ยนะคะ Lake House Funatoya ค่ะ ลักษณะการซื้อคือดูเมนูที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ออเดอร์แล้วก็เอาเงินไปหยอดกระปุก แล้วก็ถึงเวลาก็ไปรับค่ะ อาหารน่าทานทั้งนั้นเลย และเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาเที่ยวที่คาวากุจิโกะกันค่ะ ด้วย Fuji Excursion นะคะ เป็น train พิเศษค่ะ
และต่อด้วยข่าวกิจกรรมศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานกับจุดสตาร์ทแรลลี่การกุศล
ช่วงข่าวอีเวนต์สังคมธุรกิจ บันเทิง5 Gossip
ข่าวกิจกรรม ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน ร่วมกับผู้จัดงานสยาม VW Festival ร่วมกับกลุ่มคนรักรถโฟล์คคลาสสิกประเทศไทย ได้จัดกิจกรรม VW Rally Classic Car เป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและช่วยเหลือสังคมในเรื่องของเด็กและคนชรา VW Rally Classic Car จัดเมื่อวันที่ 17 และ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา เส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรี โดยมีกิจกรรม Car Rally and Walk Rally และไปร่วมเลี้ยงอาหารกลางวัน พร้อมมอบทุนการศึกษาและสิ่งของเครื่องใช้ชีวิตประจำวัน ให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาส ที่โรงเรียนหมู่บ้านเด็กจังหวัดกาญจนบุรี โดยในครั้งนี้มีรถโฟล์คเข้าร่วมมากมาย และพื้นที่จุดสตาร์ทที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน ต้องขอขอบคุณข่าวกิจกรรมดีๆ โดยศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานและ สยาม VW Festival
ช่วงต่อไปไปพบกับการประกวดหนูน้อยชาวสวน และก่อนจะพบการประกวดนะคะ ไปพบกับการแสดงโชว์เปิดเวที บอกเลยว่างานนี้จัดเต็มที่เวทีศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ
วันนี้ค่ะเราจัดการแข่งขันหนูน้อยชาวสวนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่การประกวดล่ะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณไข่มุกพันนารายณ์ และอาจารย์สุจิตตาสวัสดีค่ะ ขึ้นกล่าวบนเวทีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันไข่มุกพนารายณ์นะคะ เป็นเจ้าของรายการนะคะ และผู้จัดนะคะ รายการบันเทิง5วาไรตี้ออกอากาศทางททบ5หรือช่อง 5 นะคะ แล้วก็ท่านนี้ก็คือท่านอาจารย์สุจิตาเป็นประธานรายการค่ะ
ค่ะก็ต้องขอยินดีต้อนรับนะคะ ต้องขอกราบนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะคะ ท่านผู้บริหารนะคะ พร้อมทั้งขอยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน และก็นักแสดงทุกท่านนะคะ
ยินดีมากๆนะครับ ต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้กิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมศิลปะต่างๆ แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยสังคมด้วยช่วยเหลือ แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับ เด็กๆและเยาวชนนะครับได้มาใช้พื้นที่ในการแสดงความสามารถครับ
สำหรับในวันนี้นั้นนะคะในนามของสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการและในนามของเลขาธิการสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ก็อยากขอพวกเราได้สืบสานรักษาเอาไว้นะครับ ให้มันคงอยู่กับสังคมไทย ให้สังคมไทยเป็นสังคมที่น่ารักเปลี่ยนไปด้วยในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของคนไทย
สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ชิวนฤภัย นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการครับ แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับ แต่ละครอบครัวที่มาแสดงขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมขอบคุณมากครับ
ขอเชิญพบกับ น้องโอวี่จะมารำในเพลง กิ่งไม้เงินทองขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และต่อไปพบกับเด็กหญิงปิยธิดาภัยเชียพัฒน์ จะมารำ ในชุดการรำมโนราขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น้องแก้มบุ๋มเด็กหญิงกันนภัทรธนชัยกุลโลดจะมารำในเพลงระบำดอกบัวขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะ
จิต พิษอำไพ อันปทุม ยอดภกา ทัศนา ก็วิไล งามตระการด้านหาไทย
น้องอลินจะมาในเพลงอย่าไปน่ารักกับใครอีกนะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะ จะมาโชว์ในเพลงชมเมืองปากน้ำขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะ จะมาโชว์เพื่อนชวนเต้นรำเพลงบูชาตายายขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พบกับชมรมออกกำลังกายประกอบเพลงบางแก้วค่ะ ใช้ชื่อชุดการแสดงว่า ดอกจานประหารใจผ้าไหมอ้ายลืม ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ จะมาในเพลง Welcome to Thailand ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พบกับทีมคุณครูรักค่ะ มาในเพลงตะลุงชมดงและกองยาวร่วมบุญขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ กลุ่มอนุรักษ์และสืบสานการรำไทยค่ะสะใภ้เงินล้านและสาวนาหารักขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ กลมรักสุขภาพพระสมุทรเจดีย์ค่ะเสน่ห์รอยยิ้มในบทเพลงเสน่ห์รอยยิ้มค่ะ ขอเชิญทีมบาทานสโลปนะคะกล่อมพิรุณค่ะใช้ชื่อการแสดงว่ารำลายสีโคตรกูลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ กีฬาเทศบาลเมืองแพรกษาโชว์พริกขี้หนูชูกำลังค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
บันเทิง5วาไรตี้ ช่อง5โรบินสันสมุทรปราการ สภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ แบรนด์ลาน่าคิดค่ะ เป็นการเดินแบบสุดพิเศษนะคะ ขอเชิญหมายเลข1ค่ะ น้องอลินค่ะ หมายเลข2น้องกะทิค่ะ หมายเลข3น้องไอด้าค่ะ
น้องอลันน้องอลินนะคะ
น้องอลิน น้องอลัน เด็กหญิง ปิ่นปินัทปิยะเกียงไกรน้องน้ำแข็งมาในเพลงไลท์เจนนี่ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เด็กหญิง กันวรา เหมะเทวัน ในเพลง I am the best หญิงวรรณพรแสงคำน้องไข่มุกค่ะ เด็กหญิง พิญญาพัฒน์ ภูมาลา น้องอลินค่ะ เด็กหญิงอาทิตยาสุ่มสาย น้องเป่าเปาค่ะ เด็กหญิงพิชชามนกลิ่นหอม น้องต้นหอมค่ะ เด็กชายนาวินแสงก่ำค่ะ เด็กหญิงกัลยากรคณพักน้องกะทิค่ะ เด็กหญิงณัฐสินี สัพพากิจวัฒนาน้องพลอยค่ะ เด็กหญิงเอริยา น้องเอลิค่ะ เด็กหญิงรสลิน นาคงาม น้องมิวสิกค่ะ เด็กหญิงนิชาเจริญพร น้องแบมแบมค่ะ เด็กชายคีตะพัฒน์สว่างอารมณ์ น้องคีตะค่ะ เด็กชายปุณณัทคงประเวศน้องทันเดอร์ค่ะ เด็กชายปันนัทคงประเวศน้องฮันเตอร์ค่ะ เด็กชายศักดินนท์บริสุทธิ์น้องไมตรีค่ะ เด็กชายวุฒิพงษ์พุทธนอกน้องเจเจค่ะ เด็กชายอาชวินผ่องพันธ์น้องไบเกอร์ค่ะ เด็กหญิงดานิกาค่ะ เด็กหญิงณัฐรินีพันธ์ลูกเท้าน้องใบบัวค่ะ เด็กชายชนดลทีค่ะ เด็กหญิงนันนลินอังสุภานิชน้องเพลงขวัญค่ะ เด็ หญิงพันนาราไทยสยาม น้องน้ำยิ้มค่ะ เด็กหญิงณัฐนิชาเจริญศรี น้องอิงค่ะ เด็กชายธรณเสดชประดิษฐ์ น้องเรนค่ะ เด็กหญิงชาลิสาอุบลรัตน์ น้องยาย่าค่ะ เด็กหญิงกันนภัสธนาชัยกุลโลดน้องแก้มบุ๋ม เด็กชายธีรพัฒน์ศรีสุข เด็กหญิงวรินลดาเกิดแก้ว น้องเบอร์ลินค่ะ
รางวัลชมเชยอันดับที่ 5 นะคะ ได้แก่น้องเรนค่ะ น้องดานิกาค่ะ น้องเพลงขวัญค่ะ น้องอิงค่ะ น้องมิวสิกค่ะ รองชนะเลิศนะคะ หนูน้อยชาวสวนนะคะ อันดับที่ 2 ได้แก่ น้องเอลิค่ะ รางวัลรองชนะเลิศ ประกวดหนูน้อย ชาวสวนศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการได้แก่ น้องแบมแบมค่ะ รางวัลชนะเลิศหนูน้อยชาวสวน ศูนย์การ โรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการได้แก่ น้องเปาเปาค่ะ
น้องๆที่เข้าประกวดเนี่ยเก่งทุกคนเลยนะคะ และก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมเพื่อชุมชนสังคมเยาวชนโดยเวทีศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพนารายณ์รายการบันเทิง5วาไรตี้ช่อง 5 บ๊ายบาย